มาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยใครมีลมเจาะบอลมั่งดิ เอาไปเลยพี่เกียร มีกระเป๋าไหมพาดูบ้านหน่อยดิ อุ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรเงินใครอ่ะ
เหี้ยแหละสัตว์
เงินใครวะ
ไอ้เหี้ยโดนดีเจอกันนะ
เจอเงินครับ
แม่บิดไอ้เหี้ย ไอ้ผมค่อยถ่ายตอน
เฮ้ยเดี๋ยวเงินกินไหมเนี่ยใช่
โอเจ
เงินกัน
เงินกินไอ้เหี้ย
กล้องชนกล้องชน อือ นี่กล้องชนสองร้อยหกซับ
ทำไมต้องใส่หัวจุกมาด้วยอะครับ
หน้าม้ากูยาวเท่านี้ไอ้เหี้ย
น่ะไหน
ไม่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ของสั้นอันยาวอยู่นี่แล้วก็จะเทตรงนี้
วิลเลียมบอกว่าเดี๋ยวเอาแวนการ์ดมาแล้วมันเอาแวนการ์ดมาด้วย
ไม่เอาไม่เอามาไม่เอาไม่เอามาเฮียไม่เอามา
อ้าวมึงเอามา เอามา
เอาลงเฮียไอ้สัตว์หนามวัดไอ้สัตว์เล่นเล่นการหนามกลางหนามวัดไอ้เหี้ย
นี่เหรอ
นี่นี่เล่นตรงนี้เลยสัตว์ในวง
เดี๋ยววันนี้นะครับผมเป็นหน้าที่ในการถ่ายตากล้องให้ ซึ่งจะถ่ายจะซึ่งจะถ่ายสักสองกล้อง
Double
กล้องแรกคือกล้องของ
มีสองกล้อง double กล้องถ่ายซ้ายทีถ่ายขวาทีกูรู้มึงชอบแต่คิดไม่รู้นะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูดูคนดูชอบไอ้โตโน่เป็นต้นเลย
<laughs>
คู่ดูโอผมวันนี้จะเป็นคู่ดูโอผม
ก็ถ้าเกิดเธออาจจะไปเจอร้านลุงก็ได้
ร้านเขาปิด
ไม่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 ร้านลุงร้านลุงตอนเปิดเทอม
อ๋อ
ตามมาแหละคุณคุณอาจจะไปเห็นร้านลุงก็ได้
แน่นอนครับ วี ซี ดี ศูนย์สี่ วี ซี ดี ศูนย์สี่นะของทางด้านของ Aqua Force นั่นเอง
บอกความรู้สึกหน่อยครับว่าถ้าผมไประนองจะเป็นยังไง
ก็ขอให้โชคดีครับ
ขอให้โชคดีกับการเดินทางแล้วก็อย่าแดกโรตี
ทำไม ฉันชอบ
ผมเกลียดเมียมันแดกตังค์กูหมดเพราะเนี่ยโรตีไหนเหี้ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ยาดุมก่อน
ไม่เอากระเป๋ามาไว้ตรงนี้วะ
อ่ะแบบ อ๋อ ฝากฝากถือกล้องหน่อย ถ่ายอยู่นะ ไอ้เหี้ย
เอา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 เหี้ย
อะไรอะไรเฮ้ย
ไอ้เหี้ยตั้งไว้ที่ไหนไอ้สัตว์ มันไปไหน
ไปไหนไม่ต้องห้าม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  ห้ามทำไม่รู้ไม่ต้องห้าม ไอ้วิลเลียมมึงมาปิดคลิปก่อนไอ้เหี้ยคลิปตัวเองอ่ะ ไอ้สัตว์มึงปิดคลิปตัวเองก่อน
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ My Mate Nate
คนละช่องไอ้
ห้าหมื่นไลค์
คนละช่องคนละช่องไอ้เหี้ย
ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาดูครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอพักก่อนเดี๋ยวเล่นต่อ ก็เห็น มาเล่นบาสมาสี่ห้าเดือนแล้ว กว่าจะกาดนิดนึงไม่ขี่ไม่ได้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดู
คลิปนะครับก็อย่าลืมก็กดไลค์กดแชร์ไอ้เหี้ยด้วยไอ้เหี้ย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ซีโอเกมนิดไทม์ครับ บ๊ายบาย โอ้ยเยี่ยมขบวนไป
โอเค
ไอ้เหี้ยตายห่าแล้ว
อันนี้คลิปวิลเลียมจบไปแล้วคลิปคลิปกี่จะไม่จบ อ่ะอ่ะอ่ะมากินกันมามามาเร็วแม่ให้มานี่เร็ว
แม่แม่ฮ่าฮ่าฮ่าอาจารย์เอตัวเอง
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะกินเลย
อ่าใช่เอ๋
ฮ่าฮ่า
<laughs> เอากินเลย
พี่กินอะไรพี่กินอะไร
กินกินอันนี้
ได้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 อันนี้เหรอ
ใช่
ไม่มีใครอยู่ตำรวจไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่
อาจารย์เอตัวเอง
ตำรวจไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่
อาจารย์เอตัวเอง
ไม่ใช่ของกลางไอสัตว์
อ่าแม่แม่เออแม่แม่ฮ่าฮ่าใจเอตัวเอง
อร่อยน่าดู
อย่าเพิ่งกิน
ทำไมอ่ะ
ดูนะอัดฉาก อัดฉาก ต้องฉาก
Nope.
กูดนะกูดนะ very good very good ถ้าไม่มีนมชมพู
อะ
คาราเมลชาไทยมาริโอมิลกี้สตรอเบอรี่มิดไนท์
นมบูด
นมจืด
มึงไปมิ้วเรียนกับกูไหมไอ้เหี้ย
ไปเปล่า สามแต้มไงสามแต้มไง
อันนี้สองแต้มนะครับอันนี้สองแต้มโอ้ย
เฮ้ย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 
สองแต้มเลยอันนี้สามแต้มอันนี้สามแต้มสามแต้ม
อันนี้อันนี้ซีกับวิลเลียมแบ่งกันนะ
อันนี้อะไรนี่
ขนมปังสังขยา
แม่แม่ฮ่าฮ่า
<laughs> แกะเลยแกะเลย
ไอ้พ่องพ่อง แม่แม่พ่อง ไอ้เหี้ย แดกโคเคนเลยสัตว์
น้องๆอย่าทำตามนะครับ พวกพี่โตแล้ว แต่ยังไม่ถึงอายุสิบแปด
เอาเอาแบ่ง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 
แบ่ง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 
แต่ไงอ่ะ
แบ่งสามส่วนก็ได้ไอ้เหี้ย
สัตว์โอ้ยแบ่งไอ้เหี้ยมึงรู้จักครึ่งไหมไอ้เหี้ยเศษส่วนคณิตอ่ะไอ้เหี้ยสองยกกำลังสอง
แม่แม่ฮ่าฮ่า
อ่ากินแล้วครับกิน
ไม่ใช่กินได้ไม่ใช่สังขยา พลังใบ สังขยัน
พลังใบอะไรเล่า
เอียงครับก็มีก็มีป้ายไฟเราไม่มีอ่ะลำเอียงลำเอียง
อร่อยไหมครับ
กูรีวิวเอง
อ่ะ
แพ็กเกจอย่างยิ่งขำอย่างมาตรฐาน ลูก
<laughs>
อี
ไอ
อร่อยถูกใจ อนามัย
ถูกลืม
ไม่ถูกลืม
ไม่ถูกลืมไม่ถูกลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรักเขาด่า
<laughs> ทำมาจากเรือนจำ
ฮะ
ทำมาจากเรือนจำ
อ้าวถูกลืมเลยสัตว์
<laughs>
นี่ไงรีวิวคนคุกไง อะไรไงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยคุกคุกนิโกไม่อร่อย อะไรเชฟนิโกไม่อร่อย
ถึงไอ้นั่นผมตำรวจที่เขาเขียนโพสต์อะถึงพี่จะเมาเดี๋ยวพี่พาเข้าสั่งตี
ไอ้เหี้ยนี่ถูก
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
เต็มสิบไม่สิบเลยแต่ว่า
เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบ ดูใต้คอมเมนต์
อ้าว
ไอ้ที่ผมพูดในฐานะผมพ่อครัวคนหนึ่งก็คือ
อ่ะ
น้ำตาลกับ น้ำตาลอ่ะอย่างอย่างหลักเลยคือน้ำตาลเขาใส่ ไม่ค่อยเยอะมากแล้วก็ใส่ครีมอ่ะไปประมาณเจ็ดส่วนสี่ ก็คือมันก็คือว่าถือว่ามันเกินมาตรฐานของที่จะใส่น้ำตาลเข้าไปแนะนำว่าใส่น้ำตาลครึ่งต่อครึ่งน้ำตาลใส่ประมาณสามช้อนแล้วก็ครีมใส่ประมาณ ไอ้ครีมอ่ะแล้วแต่ปริมาณครับแล้วแต่ปริมาณ แล้วแต่ปริมาณครับ
อ่ะ
ถามว่า
แต่แต่ว่าโดยรวมๆก็ถือว่าไม่เลี่ยนมากแต่ก็เลี่ยนอยู่
ถามว่ากูหวานไหม
หวาน
หวาน
มันไม่ได้หวานเพราะน้ำตาลแต่มันหวานเพราะครีม
เอออะไรไอ้เหี้ยมึงผสมอะไรมาบ้างเนี่ย
<laughs> เนี่ยขนาดเล็บยังสวยเลยนะ ซื้อที่เราเราสามารถทำที่ได้ที่ไหนครับ
อีดิทเมยครับ
ฮะ
มันดีไงวะ
มันมีบริการทาเล็บ
มันดีไงวะ พ่อมึงไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่มึงว่าป้ามึงมาเล็บไหนตัด
ไอ้เหี้ยกูเห็นร้านหนึ่งเขียนว่าอีดิทเมยอีดิทอีดิทอีดิทเมย
ไอ้เหี้ย
อีดิทเมยบาร์เบอร์
นี่นี่นี่มีเรียกเอาของเด็ดมา
แล้วแว่นกาล่ะ
เอามาทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
<laughs> เอาโปสเตอร์ไอชามา
ไม่ใช่มือหมอไอ้ไรเด่น
ปอเตอร์ปอเตอร์
ฮะ
คนคนนอกไม่รู้
<laughs> ไอ้เหี้ย
คนเสียตายคนขายรวย ไอ้เหี้ย กูซื้อมาเพื่อเล่นผับเจียนะรู้ป่ะ
เพื่อใคร
เพื่อไอวา
รู้รู้อยู่รู้อยู่
<laughs>
จอมซื้อมาเลยอ่ะจริงๆราคามันห้าร้อยบาทผมซื้อมาเท่าไหร่วะ
หนึ่งพัน
ไม่ซื้อมาสองร้อยห้าสิบ
มือสองมาเนี่ย
พี่เรียกต่อไหม
ไม่ไม่มือมือมือฮะ
ต่อไหมเดี๋ยว
ต่อดีเฮีย
ไอ้เหี้ยกูไม่กินแล้วไอ้สัตว์แม่งโคตรเค็มเลยไอ้
ต่อต่ออะไรกิน
ไม่เอาแล้ว
เหี้ย
ซื้อน้ำก่อน
พี่กิตบอกคุกบอกคุกคนในคนในโรงจำได้ว่า
อย่าใส่ดีมเยอะ เฮียนที่ไป
เหี้ยเหี้ยเลยไอ้สัตว์
<laughs>
อย่าผมไม่ได้ดูถูกนะครับแต่มันความจริง
อ่ะ <laughs> เรามาดูคนซื้อน้ำกันนะฮะ ห้องน้ำเหรอ มาซื้ออะไรนั้น ดูมันซื้ออะไรนะเฮ้ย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 ไหนดูหน่อย เกเกมไม่เยอะจริงๆแล้วเราบอกหายไปไหนอ่ะ
ตรงนี้สิบแปดบวกกัน น้องรับได้เหรอ
มาได้น้องมาได้มาได้
อ้าว น้อง <laughs> น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อน
ยอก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  ไอ้ทีมึงทำให้น้องหนีไอ้สัตว์
ไอ้บอก
แล้วเราบอกหายไปไหนวะ
ลบแม่งแล้ว มันเกลียนผม มันเกลียนผม
เรียนที่อะไรมึงอ่ะดูดิ
ไอ้เหี้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน ไอ้เหี้ยคิวอ่ะไอ้เหี้ยคิวอ่ะคิวคิวมีอีโต้อ่ะไอ้เหี้ยกูโดนเกลียนแม่เกลียนผลโมจิกู
อ้าว
สวัสดีครับวันนี้ผมจะเปิดตำรามังกร
วันนี้นะครับอยู่กับคุณพ่อเวนกะ
ไม่เอาเป็นการมาสัตว์ไม่ใช่กูเลย ไม่เอาเป็นการมาไม่เอาเป็นการมา
คนกำลังเช็คคลิปนะฮะ
ไอสัตว์กูถามจริงคุณเจรู้ไหมทำแบบนี้
เออ
เฮ้ยแก แกนาย ลูกพี่
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์
ฉันมาเหี้ยอะไรกูกูรู้บ้านนี่กูขายแล้ว เด็กก็ไม่เป็น
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงอะไรวะน้องน้องไม่ต้องพี่พี่พรบคุ้มครองคุ้มครองเด็ก เฮ้ย
ไปไอ้เหี้ยฝากลูกบ้านด้วย ถ้าใครให้กูไม่ให้กูใครไม่ถ้าไม่ถ้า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 ให้น้องกูไม่เลี้ยงหมูกระทะ
อะไรครับ
วันหน่อยพี่
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วไอ้สัตว์
ไอ้มดเดี๋ยวนะกระเป๋าไอ้มดเดี๋ยว
ไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เล่นดูมาดิมันเตะกระเป๋าไอ้เหี้ย
เฮ้ยไว้เอาไว้เอาใส่กระเป๋าไว้เอา
มึงใส่กระเป๋าทำไม
เบาหน่อยเบาหน่อย ตีไข่ไม่ได้พี่อนุญาตที่เหลือได้หมด
น้อง
บ๊ายบายนะจ๊ะ
ไอ้ไอ้ ว่าไง ว่าไง
ต่อไหมต่อไหม
ต่อดิ
แล้วแล้วบอลซีนะ ลูกบาซีนะ
ไปนู่นแล้วไอ้สัตว์โดนยึดแล้วไอ้เหี้ยเจาะลมบ้านทิ้งแม่งไอ้สัตว์ระเบิดได้รู
อย่าลืมเอาลูกบาสคือ
เปลี่ยนทีมไหมเหลือต่อเหลือทีมเดิม
ทีมเดิม
ฟ้ามืดเลยนะ มืดมากด้วย ในกล้องมันดูสว่างแต่ว่าตอนนี้มืดแล้ว
จำคำกูไว้ การโดนผู้หญิงสามแต้มแสกหน้าคือความอับอายของนักบาสผู้ชาย
นี่นี่
ไว้ซีน
เซ็นเซอร์ไว้ด้วยไม่ใช่
การโดนผู้หญิงแสกหน้ายิงสามแต้มแสกหน้าคือความอับอายของนักบาสผู้ชายจำคำกูไว้และตาหน้ากูไม่อ่อนนะ
เออ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้
อาการหนักเลยแหละ โอ้ยไม่เอาไอ้จริง อะไร
มันเป็นนี่อะไรนี่อันนี้อุกกาบาตไอสัตว์แล้วมึงทำไม
สามแต้มไง
บ้าอยู่ในใจเธอเสมอ
ทิ้งไว้นู่นป่ะ เห็นอยู่
คมเหมือน
อุ้ย
คม หมายถึงอะเขาคมไอ้เหี้ยไม่ใช่กู
ไปเก็บบาสก่อนไปนู่นบาสอยู่นู่น
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
เออลูกบาสดิ
บาสที่มันมีบวมบวมมัน
เออที่มีลูกบวมๆเหมือนเหมือนลูกมะเขือ อ๋ออยู่นู่น
คนละอันไงจัดคนละอัน
น้องบอกว่าอะไรนะ
บาลิงสแนปเอาเหล็กงัดอ่ะ
<laughs> หาไม่เจอ
กับพี่สมัยนี้ก็ยังดี ตาดีมาก ตาดีมากขอบคุณครับกูเองกูเอง
เจาะลมบาสแม่งเจาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ไปไหน
ไอ้วิลเลียม
ไปไหน <laughs>
มึงเป็นเนี่ยมึงเป็น สเกลืองีเลย ทำได้เหี้ยอะไรเขาเล่นทีมอยู่ไอ้สัตว์ เสื้อเย็นเหมือนกูอยู่โคตรโลกเหนือเลยไอ้สัตว์
มันโดนเหงื่อไงอากาศมันเย็น
ทำไมมันหนักหนาจังวะ โอ้ยเหี้ย
ใครไม่ไหวเชื่อใจผมเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวกูเล่นบาสเดี๋ยวกูเล่นบาสกูใส่เสื้อเลย
มึงอะ
โอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยเนี่ย ทีนี้มันเกเรยังวะ
เห็นไหมไอ้เหี้ยที่นี่เกเรใช่ไหม
ไม่อย่าเรียกว่าอย่าเรียกว่าเกเรเถื่อน
คิดเอาเองนะครับผมเกขนาดไหนนะเมื่อก่อนนะ
มึงเกย์อยู่แล้วไอ้เหี้ยตอนนี้มึงก็ยังเกย์
เกไม่เกไม่รู้นะครับ
ตอนนี้มึงเกย์กัน
แล้วเพื่อนหาผมรักนี่ชอแบบนู้นมันนี้ ผมก็บอก
อ่ะ
วิธี
ท้ามาเลยเข้ามาผมเข้ามาเป็นร้อยนะครับรุมตีผมอ่ารุมตีผมพอผมเอาจริงมั่ง เขาวิ่งน้ำร้อยครับปุ๊บไม่เห็นก้าวทักตัวหนึ่งครับ
มึงโม้ไอ้สัตว์
ถ้าครูสอนไม่เกษตรไม่ห้ามผมนะครับผมได้วัดกับมันแล้วครับขนาดพี่โป่ผมยังช้าชกมาเลยนะครับ
แหมไอ้เหี้ยไม่ไม่กล้าเลยไม่กล้า
โอ้ยเหี้ยอะไรกูว่า คุณคะสามเดือนแล้ว มันออกมาเป็นอย่างนี้
อุ้ย อุ้ยลูก
ลูกบาส
มึงกำลังคิดว่ากูเป็นไมเคิลจอร์แดนเหรอไอ้สัตว์
เนี่ย ตืดตืด ตรงนี้สุดท้ายดิ เฮียอะไรเดียว
ไอ้เหี้ยฟ้าฟ้าฟ้าไอ้ดัน
เฮ้ยน้อง <laughs>
ฟ้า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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไม่เรียก ฟังหัวใจฟังหัวใจ
ไอ้เหี้ยทีมกูด้วย
ไปไหนพ่อหนุ่ม
เรียบาส อ้าว
ใช่เลยกูรู้ว่าไปทำอะไร ใช่เลยครับใช่เลย ผมว่าใช่เลย
ตามตาม <laughs> ไปทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะท่านถ่ายภาพใน TikTok อะ
<laughs>
วันนี้ผมจะถ่ายรูปให้คุณได้ไหมครับ
ได้ครับสุดหล่อ
ไอ้โทรศัพท์อะ
โอ้ อะ
กล้องอะ
นี่กล่อง
เอานะครับถ่ายเช็คไหมครับเช็คไหมครับ ไปแคปในภาพเองสัตว์ เช็คครับแชะแชะ ขอบคุณครับ
แคปมาแคปมา
ฮะ
ขับรถดีครับขับรถ
ว้าย เกมด้วยนะครับ ไอ้เก่ง เก่ง ไม่ลง
โอ้ยกระติกติ้วมีไงกันอะไร
ไม่เข้า เข้าแล้ว เป็นไรเป็นไร
กูอยู่ตรงนี้มันไม่ตก
ซีน ไม่เข้า ไม่เข้า เออยากิซีน อืมอืม
ดุได้ไม่เกรงใจควาย เขาได้เขาได้ระวังหลังระวังหลัง
อุ้ยเฮียตี อะไรอ่ะ
เองไม่ได้ว่ามา ไปแล้ว กันอยู่กันอยู่ เลยเลยก็เลยเลย โอ้ยอะไรวะ อะไรอะไร โอ้ย ไปไปไประวังหลังระวังหลัง อุ้ยมองไม่เห็นบอลนะ
เดี๋ยว <laughs> ดูน้องดิ
ไม่ลงเลยเหรอน้อง
ลง น้องดึงอย่างเดียวเลย <laughs> เมื่อกี้น้องดึงอย่างเดียวเลย
สามสอง
สวยเก่งสวย ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่ลงครับ เอ้ย
อะไรครับเนี่ย สลัน ลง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 สวย
<laughs>
ไปไหนอ่ะ
ส
เอาดิเจ็ดแต้มเลย
<laughs> เข้า <laughs> ยังไม่เข้าครับ ต่อนี้ครับโอ้โห สวยเข้า <laughs> ซีน
เจอลูกนี้กลับบ้านมา
ไม่เออเออเออนะโมพุทธยะนะถ้าพุทธไม่เอา ตักเสือเป็น เสือตัวต้องแมวได้
ยังไม่เข้า <laughs> เก่งเอาให้ได้ ไม่เข้า เส้นเอาให้ได้เส้น เก่งเก่งเก่ง สวบเลย <laughs> ฉัน
สามแต้มสามลูกติด
<laughs> พี่ซีนเกิดอะไรขึ้นครับ พี่ซีนเกิดอะไรขึ้นครับ
แพ้พี่พื้นกฎกติกาของที่นี่
แพ้ แพ้ที่นี่แพ้พี่พื้นเหรอ
ไปคุณทหาร
ยี่สิบ
<laughs>
น้ำวิพื้นหรือทำอะไร น้ำวิพื้นหรือทำอะไร
หนึ่ง
ตรงท่าเลย
บอล
บอลวิพื้นหรือทำอะไรอ่ะแล้วขึ้นแล้วขึ้นสิบสิบแล้วขึ้น
ได้แล้ว
บอลวิพื้นทำอะไร
นี่ห้าเอาห้า เอาเร็ว
หก
เอาหน้า
เจ็ด เจ็ด แปดนะชีวิตอ่ะ เก้า
ไอ้บอลน่าไม่ไหว
อีกครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งเดียว
ครั้งเดียวครั้งเดียว
สิบอ่า
โอเค
โอเคน้องนี่โจแต่มือกู
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องคิดบัญชีพรุ่งนี้คิดบัญชี
จบแล้วใช่ไหม โอเคจบคลิปให้หน่อยจ้ะอ่ะถ่ายตรงนี้ดีกว่าสว่างดีมา
สว่าง
มานี่มานี่น้องมานี่น้อง
เน่เน่มานี่ทำเหมือนบล็อกเหมือนบล็อกนู้นอ่ะ
พวกเรา หมาออนไลน์
<laughs>
เอาละครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กับ
ใช่ครับ
บาสคุณพ่อบาสไฟ นะครับ กับคุณพ่อบาสไฟก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์และกดติดตามให้ช่องกิจวิลเลียมกซีนด้วยนะครับผม
ไม่ต้องติดตามเพราะกูไม่ลงคลิป
<laughs> ติดตามไปเลยให้เป็นกำลังใจหน่อยเออ
แล้วเจอกันใหม่ครับพวกเราแก๊งพวกเรามีหมา
มีหมาออนไลน์
ออนไลน์
ออนไลน์
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายจบคลิปครับขอบคุณครับ
ไปจ้าไปจ้า
ไปชีอะไรครับ
น้องก็เล่นดีนะน้องก็เล่นดีนะแต่จังหวะกูจับบอลอ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะบัญชีพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาไม่มา
เออไม่มาหลัง
วันอื่นยังได้
ส่งแล้ว
ไม่มาวันอื่นนะพี่พี่ไม่อยู่พรุ่งนี้เขาไม่มาแล้ว
เนี่ยจับเลย จำได้เลยน้องนี้จับบอลปุ๊บ ตาแรกปัดมือปกติ
อ่ะ
ตาสองเอาบอลไว้หลังส่งให้แล้ว กูเจ็บปี
พรุ่งนี้เล่นต่อไหม
ต่อครับน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ร่องรอยของซีนยังไม่กิน
ไอ้นี่ด้วย
วีเรียกกินหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกิน กินไม่ได้ละ ไอสัตว์ยา <laughs> มีครีมสักยาอยู่
สวัสดีหมอชิชี่ วันนี้จะเล่นบาสแบบ